ครับผมสวัสดีครับเช้านี้ก็ 14 องศานะครับ ที่ บ้านโนนสมบูรณ์นครราชสีมาฮะ วันนี้ที่ตื่นเช้าเพราะว่า จะรอ คนมากู้เบ็ดฮะ ก็เมื่อวานเขาได้มาปักเบ็ดปลาไหลไว้อีกแล้ว วันนี้ผมก็รอถ่ายคลิปครับผม ตื่นมาตั้ง6 โมงอ่ะ เจ้าของเบ็ดยังไม่มาเลยฮะ โอเคเดี๋ยวรอกันต่อไปฮะเดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
ขึ้นมาใส่มือ
นี่ฮะปลาไหลได้แล้ว สองแต้มครับสองแต้มแล้ว
สามแล้ว
ไม่ได้เหรอ
นะครับ
อันนี้ดูยัง
ดูแล้วครับไม่กิน
อ๋อสามแต้มแล้วครับ
ยกขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นบนเลยก็ได้
ขึ้นบน แต้มละสามแต้มแล้ว
โอ้ยังพันเลย
ที่บ่อข้างๆบ้าน มีลุ้นไหมมีลุ้นไหม เราลุ้นกัน แต้มที่สี่จะมาไหม รอลุ้นแต้มที่สี่
ได้ทั้งตัวยังอ่ะ
สาม
เร็วมันได้กันยัง
ฮะ
ได้ยัง ไปเจอตั้ง
สาม
สามตัว
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวข้าวนี่ละ
คนไหนซับกินด้วยวะ
บอนี่เห็นดอก
มันมีตัวเดียว
นี่กระดูกมันนี่ นี่กระดูกมัน
แต้มที่สี่มาแล้ว
โอ้มันเป็นโรคมัน
เนี่ย
ผลยามดิ
แต้มที่สี่มาแล้วแต้มที่สี่
เออรุ่นของใคร
สี่แต้มสี่แต้ม นะลุ้นต่อไป
สี่ โอ้ตัวนี้มันไข่ตัว
แต้มที่ห้าอ๋อได้เป็นปลาช่อน
เอาน้ำพริก
แต้มห้าได้ปลาช่อนแล้ว
แล้วมันติดดวงตัวนี้
ฮะ
โอ้สายไฟ
โอ้โหมันหกประกาศหมูก็ใส่มันก็มันยัด
เราลุ้นแต้มที่หกอ้าวได้ครับแต้มที่หก
ยืนขนมอ่ะ
หกแต้มแล้วหกแต้มแล้ว
แกกินไหมแอร์ผัดเผ็ดปลาไหล กินไหม
เอาใส่
ให้ชักจ้างผัดมาให้กินเลย
แต้มที่หกไปแล้ว
ให้ชักจ้างมาผัดมาสักจาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไหม
ไอ้ดำเหรอ
ไม่ มันดึงไหม
เอาหมาใครมาเนี่ย
หมาชักตั้ง
หมาชักตั้ง
ไอ้
เราลุ้นแต้มที่เจ็ด
ดูดอก นะหาย
อ๋อขาย
เชือกสั้น เอา เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ คือติดดู ตายจ้อย
อ๋อ
แหมหมดเลย
ตัวใหญ่มากครับแต้ม 7โอ้
ใหญ่มาก
แต่ที่ตายนะแต้ม7โอ้ตัวใหญ่ครับ7แต้มแล้วครับนี่
ใส่สองเจ็ดใช่ปะ ไม่ปลื้มเลยใส่เบ็ด ไม่ปลื้มเลย ตัวบนเลย ได้กี่ตัวได้กี่แต้มพี่
7 7หมดแดงหมดแล้ว
หมดแล้วครับ ที่เหลือนี่มันไม่ดึงก็ไม่ต้องดูมัน
ปลาไหล6ตัวปลาช่อน1ตัวฮะทริปนี้ โอเค
พี่เอาปลาช่อนไปทำพริกเด็ก